วันที่ 6 ตุลาคม 2563 ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้นายศรัทธา คชพลายุกต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการลงนามบันทึกความเข้าใจ หรือ MOU การขับเคลื่อนโครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยจังหวัดขอนแก่น ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง 4 ภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย จังหวัดขอนแก่น โดยนายศรัทธา คชพลายุกต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส. โดยนายจิรวัฒน์ โลหะ ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดขอนแก่น สภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น โดยนายสุรพงษ์ พินิจมนตรี ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น และหอการค้าจังหวัดขอนแก่น โดยนางกิตติมาพัฒนภูทอง รองประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น พร้อมหัวหน้าส่วนงานที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรเป็นสักขีพยาน ซึ่งบันทึกความเข้าใจฉบับนี้ก็เพื่อยกระดับภาคการเกษตรใหม่ให้แก่เกษตรกรของจังหวัดขอนแก่น และเพื่อภาคีทั้ง 4 ฝ่ายเข้าใจถึงภารกิจบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุน เงินทุน ตลาด และแหล่งอาหารสัตว์ ในการพัฒนาอุตสาหกรรมโคเนื้อจังหวัดขอนแก่นให้เกิดความมั่นคงยั่งยืน ในการนี้นายจิรวัฒน์ โลหะ ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดขอนแก่นได้กล่าวถึงหลักเกณฑ์ในการสนับสนุนสินเชื่อในการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์และกิจการที่เกี่ยวเนื่องแก่กลุ่มเกษตรกรด้วย
ก็ย้ำว่าทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่บนหลักเกณฑ์ตามเงื่อนไขของโครงการนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับรัฐบาล ให้ความช่วยเหลือมีความคาดหวังมาก ธ.ก.ส.จ่ายไปจ่ายสินเชื่อไปก็ไม่ได้ว่าจบนะ เพราะอย่างที่เรียนแล้วว่าโครงการนี้รัฐบาล ช่วยเหลือดอกเบี้ยมาเนี่ยความสูง350เนี่ยก็จะมีส่วนงาน ภาครัฐ จะเข้ามาตรวจอีกนะ ไม่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ว่าสตงอะไรต่างก็จะเข้ามาดูว่า เอาไปแล้วทำจริงไหม นะครับถ้าทำจริงไม่มีปัญหา นะครับเอาไปแล้วเลี้ยงจริงไหม สิ่งที่กังวลคือว่าพอ ชาวบ้านหรือเกษตรกรของเราเนี่ย อาจจะ ไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ลึกซึ้งได้รับเงินมาก็ไปแบ่งกันอย่างเงี้ยจะเกิดปัญหามากภาระก็จะตกให้กับคน ที่เป็นกรรมการ นะครับแต่ถ้ากู้มาแล้ว ซื้อวัวจริง มีตลาดซื้อขายชัดเจนมีแหล่งผลิตชัดเจนมีแปลงหญ้าชัดเจนมีคอกกลางมีการเลี้ยงตามคอกต่างๆไม่มีปัญหาเลยครับ
ด้านนายสุรพงษ์ พินิจมนตรี ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวกับกลุ่มเกษตรกรว่าให้เชื่อมั่นในการดำเนินงานของสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยนายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติที่บัญชาให้สภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในโครงการโคเนื้อสร้างชาติหรือขอนแก่นโมเดลภายใต้โครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์และกิจการที่เกี่ยวเนื่องเพื่อพี่น้องเกษตรกรได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและยั่งยืน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านศรัทธา คชพลายุก จะลงไปเยี่ยมพี่น้องเป็นกลุ่มแรกตบมือให้ท่านหน่อยครับ ท่านผอ.อนุมัติกลุ่มแรกกลุ่มไหนไปดูกลุ่มนั้นเลยครับ นะครับเรื่องที่สองครับ พี่น้องเกษตรกรครับ เราดิ้นรนหาน้ำใต้ดินหาน้ำผิวดิน วันนี้ การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านดร.สมศักดิ์ จังตระกูล ท่านรองผู้ว่าราชการขอนแก่นท่านศรัทธา คชพลายุที่ดูแลชีวิตพี่น้องเกษตรกรเศรษฐกิจฐานรากทุกท่านครับ ท่านได้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ผมได้ส่งรายชื่อเข้าไปในกลุ่มให้รักษาทรัพย์สินคุรุภัณฑ์นั้นเป็นจำนวนเงินเยอะมากทั้งได้บ่อน้ำขนาดใหญ่สถานีขนาดใหญ่ตบมือให้ท่านรองผู้ว่าด้วยครับ คราวนี้ จะสรุปรายละเอียดให้ทราบเป็นตามเป็นขั้นตอนนะครับ จะจัดทรงให้เกษตรกรนะครับ ทรงที่หนึ่งพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุน ให้เดินไปช่องทาง 0.01 ชุมชนสร้างไทยนะครับก็คือเลี้ยงโคขุนนะครับ อันนี้เข้าไปทรงนี้ครับ ทรงที่สองเกษตรกรที่จะเลี้ยงแม่พันธุ์ ท่านวรเชษฐ์ท่านรักษาการเกษตรกรจังหวัดท่านนี้ครับ ตอนนี้ดูแลกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรไปใช้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรตรงนี้ครับตบให้ท่านครับ อันนี้คือทรงนี้ทรงเลี้ยงโคแม่พันธุ์ไปยาวๆไม่มีดอกเบี้ย ทรงสั้นๆใช้หนี้ไปหาท่านผอ.ธ.ก.ส.อันนี้มีสองทรงเข้าใจตรงกันนะครับ จังหวัดขอนแก่นสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดขอนแก่น จะเป็นศูนย์ center หลักแก้ไขปัญหาปากท้องพี่น้องเกษตรกรตอนนี้พี่น้องเกษตรกร มาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดขอนแก่นเป็นรูปแบบกลุ่มหลายพันกลุ่มแล้วเป็นรูปแบบตัวบุคคลหลายหมื่นคนแล้วนะครับ ผมเชื่อว่า ไม่นาน จังหวัดขอนแก่นจะเป็นฮับผลิต อาหารสัตว์ ที่ดีที่สุดโดยนำโดยสถานีอาหารสัตว์จังหวัดมหาสารคามจะต้องผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ ให้พี่น้องเกษตรกรรับรองคุณภาพอาหารสัตว์เฝ้าระวังสารเร่งเนื้อแดงที่จะมาผสมกับอาหารสัตว์นะครับอันนี้อันตรายมากสถานีต้องเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เรื่องการตลาด ตอนนี้มีผู้ประกอบการเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม ชื่อว่า Thailand Postmart แสดงตัวตนเองซื้อของชัดเจน มีเงินในกระเป๋าโอนเข้า บริษัทไปรษณีย์ไทย บริษัทไปรษณีย์ไทยเป็นกระทรวงการคลังถือหุ้น 100% กลุ่มที่ 1 เสร็จมา ทางหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นก็จะเซ็นหนังสือให้ท่านว่ามีคนซื้อของแล้วนะ มีคนมาขายของมีคนซื้อของให้ท่านแล้วนะ ท่านเอาไปที่หัวหน้าไปรษณีย์จังหวัด ไปหาท่านธ.ก.ส.บ้านท่านเลย มีคนซื้อของผมแล้วครับหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดซื้อให้ผมแล้วครับอนุมัติเงินให้ผมหน่อยแบบนี้ดีป่ะครับพี่น้อง ตลาดนำการผลิตไปแล้วครับสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดขอนแก่นสำนักงานสภาเกษตรแห่งชาติ MOU กับไปรษณีย์ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเคลื่อนงานไปด้วยกันนะครับ